สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ ช่างวินได้มาถึงหนองบัวลำภูแล้วนะคะ ช่างวิน จากบุรีรัมย์ ขี่รถจวดจ้าดมา เพิ่งมาถึงนะคะ มาถึงเที่ยงพอดีเลย ไปดูกัน หกล้อก็จะได้พักนะคะ จอดกันเด้อสร้างมาแล้วนอติ
ก่อนหนักกว่านี้ แต่ก่อนมันหนักกว่านี้อีกอ่ะ นี่ตันตัวนี้เข้าไปอีก แล้วผม คลายออกมาตั้งเยอะ
สวัสดีค่ะช่างวิน อ้าวไม่ใช่เหรอคะ <laughs> อ้าวก็นึกว่าช่างวินเนาะ <laughs> ทดลองเครื่องก่อนนะคะ ตอนนี้ช่างวินก็ได้ทดสอบเครื่องก่อนนะคะ เครื่องเป็นยังแน่เนาะ เนี่ย
แต่ว่า นอกปั๊มนอนแรงนะ แต่ขับมามีคันนี้แหละออนมากเลยปั๊มว้าวเลย ความเร็วมันได้อยู่ ว่ากำลังมันตกมา
รถทำงาน
เออเนี่ย มันไม่มีอ่ะ
บางคันก็ไม่มีหรอก
ไม่
อะไร
ไอที่มันล็อกฝาล็อกไอ้กรองอ่ะ
เนี่ย มันหายไปแล้วมั้ง
ผมยังงงมันหายไปได้ยังไง มันไม่เคยมีอ่ะ
นี่เป็นไงก็เอาของไอ้รุ่นอื่นมาใส่อะของมักไฟมาใส่ดีกว่า
ได้ไหม
ได้
มันก็น่าจะได้อยู่เนาะ
ไม่อยากเที่ยว
วันนั้นเปิดดูเอาทำไมไม่มี
เราขั้นแรกก็ไปแล้วเราขั้นสุดท้ายวันนี้ไหม
น็อตกับสปริง มัน
โอ้คือหอนแท้
แดดแล้วเนาะมึงเดี๋ยว
ไม่มีร่มเหรอ
ฮะ
ร่มพี่
ลมผมมี
มีลมมี
นู่นเขาใหญ่กว่าอีก
เดี๋ ยว
เหรอ
มีอยู่
<coughs> ไม่ทางเรามันไม่ค่อยร้อนเหมือนแถวบุรีรัมย์
เดี๋ยวตอนเย็นพาไปขอสาวนะ
ไปไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
วันนี้ก็ติดธุระเหมือนกัน
เดี๋ยวสาวที่บ้านด่าเลย <laughs> ลองดูครับไป
550,000ไหวไหม
ปะโถ
ทอง5 บาท
โอ้ยบ่เอาลำดอก
เอานั่งแค่หยังยืนไปเนี่ย
สื่อมาบอกแพงไม่เฮ็ดงานนั่นเลี้ยงอีกโอ้ยตาย
คือนางว่าที่เขายืนว่าที่
<laughs> นางบอกให้หยังคือบ่ยืน
จะของ เด้ยื่นทายละไป
<laughs> ก็จะบ่ฮู้น้ำพ่อดอก
ทางที่ทางไหนวะ
จากบุรีรัมย์ใช่ไหมพี่ออด
ฮะ
ทางไหนนี่ทางวะ
ฮะ พี่ออดช่างบินอยู่อำเภอไหนนะ อำเภออะไรคะ
กลับคือ
กาบเชิง
กาบเชิงนะคะ
ของเยอะนะ
ฮะว้าย
ไม่มีดอก
<laughs> คือมาย่านแถวบ้านนี่
ไม่ได้เมียอยู่นั่นเฉย
ของหลายมาสั้น
โอ้ยคว้าน้ำเหรอแล้วตอนนี้คว้าน้ำเหรอเห็นได้ดิ
บ้านผมอยู่อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์
ถึงว่าแกไม่พูดลาวสักที
ค้างคืนไหมคะ
ไหนโอ้ยแป๊บเดียวเสร็จแล้วไม่ค้าง
เงื้อ โอ้ <laughs> จวดจัดอีหลีเด้
รุ่นนี้
ออกรถมาตอนกี่โมงคะนี่
ไม่ได้ค้างหรอก ค้างไม่ได้ด้วยไอ้นั่นด้วยไอ้นั่นมันเมียมันด่า
เอ้า แล้วไอ้ดีแม็กไปไหน
ดีแม็กโอ้ยดีแม็กมาไม่ทันหรอกดีแม็ก
ทำไม
เอาสู้นี่ไม่ได้
บอก
ช่างเวียนยังหนุ่มๆอยู่นะคะนี่ ยังรอแล้ว
มันน้ำมันไหน
ไปเนี่ยมาขั้นไหนแล้วเราไม่เห็นวะ
โอ้เราบ่มีเบอร์เราบ่มีเบอร์โทร
โทรถามเสียยาวดู โทรหาเสียยาวดู
เรากำลังโทรหาโคมาซุ
เสียยาวทำไหม
สปูนมันค้าง แม่นบ่ ไออาร์มันยืดเองอะสปูนมันคลายไหมช่าง
โอ้ยอาร์มเองไม่ใช่เพมันเสียนี่
เหรอ ไม่เกี่ยวกับสปูนใช่ไหม
ไม่ออกโอ้ยไม่มีกำลังอยู่อ่ะ
นั่งรถมานานหมดแรง นั่งรถนานหมดแรง
ว่ากินน้ำข้าวอะไรวะ สร้างไม่กำลังกินน้ำข้าวอะไร
น้องมันลื่น
กินน้ำมะพร้าวไรบ่เหอสร้าง
มายืนมา
จะกำลังโทรหาซุปเปอร์ยาว จะทำต่อไหมซุปเปอร์ยาว หรือเสียยาว อ่ะโทรโทรโทร
ว่าสิให้มันจูนฮิตาชิจังหน่อยเพิ่นเอาสร้างมาแต่ใดบ่มาเฮ็ด เพราะไงนี่บ่เคยมีเน็ตมีเน็ตนำเขาเลยว่ะ
ถ้ามันดังนี่มันเนี่ยตัวเนี้ยมันรั่ว
ไม่ใช่ก็พี่อยู่นานี่
รอยเปลี่ยนใหม่เลย
เจ้าของมีบ่มีเนี่ย
เจ้าของอยู่โคก
มากับเขาเลย
มันมี
คนอยู่ในเมือง
สมองพ่อมีอยู่สมอง
ของ เขามันคือ H เด้
ขึ้นอยู่ถ้าขึ้นเฮ็ดเดี๋ยวเขาขึ้นดี
ว่าจังได
ฮัลโหล
ว้า ว้า
เออไปยืนจอดจัดแต่ว่า
มาแล้วนี่กำลัง
ไม่ได้หลายก็มูได้นี่
จูนอยู่นี่
ถอดกระขึ้น
จะยาวไม่ทำหรอ
กำลังมาฮ้อนนี่กำลังเห็ดอยู่
มี ถอดให้ก่อนเดี๋ยวเวลาประกอบไปประกอบมาดอก
ฮะ
ถอดให้มันไปก่อนเนี่ย
น้องวานนี่ละ
ว่าเปิดดู
บ่มีเจ้าใดสิ บ่มีเจ้าใดสิจูนอีกบ่
เจ้าเดียวก็พอแล้ว
<laughs> เจ้าเดียวก็พอแล้ววะสัน
ไม่ครับ
โอ้ยสร้างว่าอยากจอบบ่เจ้าเดียวก็พอแล้ววะสัน
สร้างว่าจะอยู่พ่อแล้วสร้างมา
สร้างว่าเจ้าเดียวก็พอแล้วสั
เดี๋ยวพ่อกินแล้วแล้ว
ไปพรุ่งนี้ต้องไปลุยต่ออีก
ใส่
อยู่บ้านแล้วเยอะแยะงาน นี่มาวิ่งมาให้แกเห็นแกบอกโทรไปหาผมบ่อยเนาะ
อันนี้คิดกิโลละเท่าไหร่นะคะมา
ถ้าน้ำมันก็กิโลละ5 บาท
กิโลละ5 บาทค่ะ วิ่งมากิโลละ5 บาท จากคุณมาผิดจากกิโลเฮ้อนอตตี้
ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
นี่ละ
โอ้ ปลาสายเปนะคะ
ครับผม
สายเปียงในสายอูนอน
อูนอนนะครับเดี๋ยวอูนอนดีเดียวเจ้าฉันอูทำไม
เอ็มถามยายโจกไปศาสตร์ไหม
รุ่นอื่นยาก
เราอยู่จีบ
ขอบคุณเอ็มบอยครับ
ว่า
โคมุสุฮิตาชิ
เราบ่ได้สังเกตการณ์นะ
ไม่ค่อยชอบ
มันเล่นยาก
ชอบแต่รุ่น120มักทู045อะไรไปกัน
ก็ไปจอดนำนะ
มีแถวไหนประกาศขายไหม
นี่เสียตินไงไปซื้อกัน
จะซื้อเหรอ
ทูนะมาทูแกไม่ได้ขาย
แกซื้อมาแล้วอีกคันหนึ่งเมื่อวานผมไปดูอยู่
ไม่ใช่คันนั้นบูโบ
คันเขียวๆอ่ะ หรือแกเอามาจอดไว้บ้านแก
โอ้โน่นเอามาขั้นเขียวเอามาแต่
มาแต่ไหนไม่รู้
ไอ้ยังวะ
เก็บแกจะบอกขายอยู่แต่ว่าแก ต้องซ่อมก่อน
แต่ว่าช่วงล่างมันไม่ค่อยดีปานใดหรอก
ต้องซ่อมก่อน
ตีนเปื่อย
ปิด
และไอ้มักทีแกได้ให้ไปจูนให้ไหมไอ้มักทีร้อย
ไปเลยมาแป๊บเดียวไปเลยไม่ได้
ไปแล้วนะ
ไปเร็ว
โย่
แป๊บเดียวแค่นั้นเลยเสียติน
ไอ้ที่มีลายแยกกันนะ
นั่นแหละไปเร็ว แล้วก็ไอ้โคมุสุ นั่นก็ไปแล้ว
โมสุตัวนั้นร้อยเนาะ ไปแล้วรุ่นห้า
เย็นนี้จานออดก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะ ติดธุระวสัน จักติดธุระหยังเผาทานที่ใดบุ
ผู้ใด
จานออด
เขาทานอะไร
บอกว่าให้ผ้าไปขอสาวว่ะ จานออดบ่ว่าง
พี่ใส่ได้วะ
อันนี้ก็เสียน็อตไก่แคะ
เดี๋ยวเราตายแก่ครับ
<laughs> FC มาไก่แคะเหรอเนี่ยเป็นฉายาเหรอเนี่ยบาน
โอ้ยว่าไก่แก่ชายแต่กันอยู่
ยังเลย
อ้าวแจกเครื่องดื่มกันนะคะ หิวเขาไป มือวสัน
ลองเอาอีกชั้นที่สาม
เอากี่ชั้นพี่ออส เอา3ชั้นเหรอ มีคนทักมาถามอยู่อยากขุดคลอง มีเครดิตไหมวะสัน <laughs> มีบอเครดิตนะเสียบอส <laughs> มันจะเครดิตแท้
แล้วต้องบาดอีกมันจ่อโหด
กูบันใส่คนได้วะ
บอกว่าลงมึงเลยแรกๆว่ามันได้จะเสียกันไปจะว่า จะเสียกันไปจะว่า
อ่ะ
เอามาอยู่
เสียกันไปวันนี้ก็เอาเลิกๆแรกๆว่าจบแล้ววันนี้ จะเสียกันไปวันนี้จะเสียกันไป
ธรรมดาละต้องเสียฟังหัวหน้าก่อน
หัวหน้าบอกถมเนาะ
หัวหน้าบอกทมมันนี่หัวหน้าบอกแก้บานี่
เนี่ยคุณเลิกกันเราบอกถมเนาะ
เออ
โอ
อ๋อ้เบิดอีแล้วก็ไปหาเอาคู่สา
ย ผู้สาวของพ่อดอก
ต้องหมุน
เอาอีกรถ
พ่อเขาก็ตอดไป
ใส่ว่ากำหนดแค่300เดียว
ตอดบ้านเขาใจที่ว่าใส่เจอหรอวะ
ตอนไปได้ก็ยังหมดหน้า
บ่เบิดเพิ่นแล้วสาเพิ่นได้สาพ่อแล้ว
เอาสี่ก็ได้สั่นสี่สั่น
ตอนนี้วันนี้
เอาไปสั้นๆลงจะได้บ่พักหรอก
มันจะบอกอะไร
เราหอดตาน้ำได้ไงตัว
บ่พังดอกแกง
ลมพัดวีวี
กัน
มีแห้งใจเด
พังมาได้มีแต่หิน้เนาะเบิ่งเด้อ
ถ้าการสั่งหมุนว่าอยู่น้ำจะว่าภาษาว่าเราลงอีกเอาทับใหญ่พูดแรงๆนะ ถ้าเกิดอยู่น้ำ
แค่อยู่มื้อนี้ทีมงานโรงงานแต่เช้า ได้เที่ยวอยู่
ถ้าได้การน้ำมันขึ้นอยู่เด้อ
บ่พันค่าน้ำมันขึ้นมาสั่น ทดสอบทดสอบ ยังแปลหาบ่องแขนอู้บ่
ดีใจหลายสร้างมากคือมาสร้างสิบ่มาให้
ดีใจค่ะดีใจ
ผู้สาวก็นั่นมาก
ฮะ
ผู้สาวบอก
สาวนุ้ย ยังไม่มายังไม่ว่างมา
ผมเงินแต่ ติดเทอร์โบแล้วมันมาดังวีดเนี่ย เห็นเทอร์โบบอกเลยมันจะกระทบพักน้ำบอก
ก็พักแล้ว
คนมันบ่มีแต่ว่าเขม่ามันคือลายเลยมันถอด
เนี่ย
ควันไม่มีดูแต่ปลายท่อนะที่เขม่าเต็มเลย
เครื่องไม่มีโบใช่ไหม
เครื่องไม่มีโบมาติดเอง
มันจะไม่ค่อยทน มันจะเป็นไม้ห้องจะตุ้งอ่ะ
อ๋อมันของตะตุ้ง
รถจอดแล้ว
การยื่นอ่ะ
ครับ
ถ้าเครื่องโบเลยมันทน เครื่องไม่มีโบแล้วใส่
บรรยากาศดีเนาะมึง
14 14แบงข้างคอยาว
สิเป็น
บ่มีดอกดินดานดินดานบ่พอง่ายสิเป็นขาวๆลงไปเลย
ดินดาน
ดินดานก็บ่พอง่าย
อ๋อดินขาวๆดินขาวๆสิเป็นไส้ได้บัด
ดินดานขาวๆแม่น
ขาวมันสิเป็นไส้ น้ำออกแท้ล่ะ
น้ำอะไร
แจ้งออกกันนี่
น้ำข้นแล้วอ่ะ
น้ำอะไรออก
กันนี่
น้ำอะไรคะ
น้ำมะพร้าว
น้ำโบ
เหรอนึกว่าน้ำคน
แจ้งกันกี่ดินเลย
น้ำข้นออกจนใบหูเลี้ยงเบิด
ไหนดูซิตรวจใบหูดูซิ
หูเลี้ยงเบิด
มะกอกไปยัง
ก่อนบอกไปเฮ็ดคาด
ตั้งไม่บ่
ตั้งแต่แข็งเจเรียอยู่เข้าไปขับน้ำถ้อยมือนั่น
จะได้ขุดอีกได้พี่น้องนี่ขุดอีกจักบุ้งกี้หนึงบ่อ้าย
มุกี้นึงได้อีก3 เมตรผมจารย์ว่า
อีก3 เมตรขุดอีกทีนี้
ตั้งเสีย
บอก
แล้ว
งานฝีมือนะคะ
สิไปประกอบเอาเนี่ย
เฮ็ดงามอีหลีจ้ะงาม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 คือเมียเราล่ะ
เปลี่ยนทุกอย่าง
เมียเราก็งาม เอา <laughs> ว่าใจหัวอีอีอี
หยังบ้านเดี๋ยวว่าหยังอยู่
เอาได้ยินอยู่ว่าสิเปลี่ยนเมื่อกี้หายไปหันไป
โอ้ย
สร้างขึ้นมาอยู่ที่นี่เพื่อนไปที่ว่าจอดที่นี่
โอ้คนเห็นไปโคกเจ้าแบบ
เอาเห็นก็เสีย
ป้าสั่งวินอันนึกว่าสิแบบอายุนี่แล้วนะยังรอเราอยู่นะ
ปลาแขกมันก็มาถึงเลยแล้วปลาแขก
เออป้าแขก
ไม่ว่าไปทำมันไปทำ
เฮ้ย
ยังบอกอยู่
ขนาดไล่เขาเห็นรูปไล่มันแมนคนนี่บ่วะ
มาวันนี้ก็ไปทำแล้ว จอดคนไปทำที่ว่าเดี๋ยวมันปูอยู่ว่า ทางลงถึงได้เนาะ
ตามซ้าย
เอาจานฝ่ายทั้งนั้นไปทำ
เอวมันรวมขนาดนี้นี่มันต้องทำไอ้นี่ใหม่ไหม
ล้มไปไหนมันกระดกนะ
มันกระดกเลยอ่ะ
เนี่ย ล้มก็ขยายลูกปืน
เราขยายลูกปืนฮะ อ๋อ
กระแสง แกมาหมดเลย แรกแกมาหมดเลย
คือมีหลายสร้างแท้
อยู่โคราชนะ
อยู่โคราช
โอ้
ที่ไปยกให้เซติน
มืออาชีพนะ
มืออาชีพ
ต้องตีเท่าไหร่
โอ้ค่าสร้างบ่แพงปานหยังบ่
ถ้าอยู่แถวนั้นแกคิด ไอ้แกจะตีเทิร์นใช่ไหม
อืม
ประมาณ28,000ของค่าแรง
อืม
ถ้าของเขามีทำไปแล้วเขาก็เอามาเลยปุ๊บ วันเดียวเสร็จเลย
เดี๋ยว
เดียว
ลูกน้อง6 คนเนาะบุบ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 
เดียวยก
อะไรบุบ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 
รถคันเบลเลอร์เนาะถอดแป๊บเดียวเนาะโอ้
มันมีเครื่องมือครบไง
รถขาดครึ่งเลยอ่ะ
แต่ว่าระยะทางไกล
บอก
เก็บ
สองสิบบาทมันก็เท่าแล้ว
ปลาแจกปลาแจกปลาบัดปลาครับ
สั่งแต่เด็กเกี่ยวไปแก่ก็สั่ง
น่าจะหน้าฝน
ข้าว
แล้วต้องทำ
ข้าว
ใส่ถุงไว้แล้วหลาย
ช่วงนั้น
เดี๋ยวค่อยทำเนาะค่อยๆทำเนาะ
ทำ
โอ้แบบเซ็ตได้ว่า10 เที่ยววะ
ค่อยๆทำ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ฟ้าว
นี่เด้
ไม่ฟ้าวเท่าไหร่
อืม
เก่าละ
มันก็ได้แจ้งมูอยู่ไม่ได้ขับรถทันมูนับเอาล็อกเอาอยู่
แต่งานเนี่ยฟ้าหลายเนาะ
<laughs>
เก่าเกี่ยวแล้วเนี่ย
โอ้ย
นอกได้ว่า
มันหอนอย่างเงี้ยมันน่าจะอยู่ในปั๊ม
ก็เจอในสุดท้ายผมก็จะไปน้ำมูมูกลับมาหมดเลย
ธรรมดามันไม่หอนนอกปกติมันต้อง
ผมมาเลย
โอ
ดัง้
ผมไปแต่ผมเลย
คล้ายๆไอ้นั่นไอ้ขาธรรมเพจมันรั่ว
เอาละหมู่บ้านก็ได้หลายกูอยู่ดอก
เฮ้
ตัวเนี้ย
ย
ใช่แลบไม่ได้
ถอดออกมามันจะไม่สะอาด
มันต้องแลบ
มันฮ้อนแต่อ้าย
ถึงลายก็ไม่เป็นไรครับ
สัมพ่อเห็น FC
ต้องเอากลับไปให้มันเข้า
เม่นว่า ปั๊มฮ้อนมาก
สองคนนี่แหม่บ่ฮ้อนบ่
หอนได้ยินเลยแล้วที่อยู่ในคลิปอ่ะ
โอ้โหย
โอ้แต่ก่อนดัง
ถ้า
นะ
คุยโทรศัพท์ไม่ใส่หูฟังคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
ก็ นั่นแหละ ไปทำยังไงเขาก็บอกว่าคันนั้นที่ตะวันไปขับคือดังหอนเนี่ย บอก
มันกินน้ำ
โอ้ยตอนผมมาวันแรกโอ้ตายเลยวันดูกูจะได้100 เที่ยว
จะเสือมาจาน จะเสือมาแต่สารคามโก
กระดิกกระดิกไม่ได้อ่ะโอ้
ของนี่ตันไหม
ยกเปลี่ยนไปหมดทั้งไฮดรอลิก
เนี่ย
พวง มัน
ถ้าตัวนี้ตันมันก็หอนกันแหละแต่ว่าถ้าไม่ตันก็แสดงว่าไม่มีอะไร
สงสัยเนี่ยตัวนี้เสยดูให้หมด
นะ
เกียร์ปั๊ม
ตรงพิโรธนี่มันถ้าตันมันจะ เกี่ยวกับ control มือครับไอ้ตัวนี้
ใช่พี่มันแข็งเป็นบางครั้งในข้างซ้ายน่ะ
ไอ้เขาก้อนเกินไป เนี่ย
อาร์มอ่ะ
เคยถอดดูไหม
ตอนที่ถอดเปลี่ยนโอลิงอ่ะมัน
มันบ่มาผิด
ไปหมดเลย
เดี๋ยวมันก็แข็งเดี๋ยวมันก็เบาอ่ะพี่
มันชอบบุ๊บถ้าอะไรมาอุดมัน
แม่เติมว่า
บุบมัน
มันมาก่อนจอนออกมาก่อนจอน
จนดังอยู่ที่นี่เลย เห็น
นะครับทุกวันมันเดี๋ยวก็เบาเดี๋ยวก็แข็งนะ control arm อ่ะ
ถ้ามันฮ้อนน่าจะเป็น
ตัวนี้มากับ
ยันบ่อยโทรมาก็บ่ว่าน้ำมันหดเต่าพ่อให้เต่าพ่อแน่ก็บ่ว่าบอกเอาไปใส่รถไปหดไปให้ไปกินโจกๆกันแล้ว
เราจะเติมภาษีเลย มัน
ประเทศอะไรจี
ที่ล้างออกแล้วซึมตัวนี้
เปิดแล้วกองน้ำมีบอกเราเปิดจอดรถไว้เปิดใส่รถ
อัปเดตไปเรื่อยนะคะ
กองน้ำข้างทางอยู่
เงี้ยเดี๋ยวของ
ขออนุญาตไปก่อน หากับข้าวก่อนนะคะ
ที่ กันเนาะ
สวัสดีค่ะ
เปิดน้ำใส่รถเนี่ยมาถอดกองข้าง